ยังมีอีกนะครับ อยู่ระหว่างชวนะจิตกับอาวัชนะจิตก็ได้ นะอยู่ระหว่างชวนะจิตกับอาวัชนะจิตนะเป็นยังไงนะ ก็ชวนะเล่นไปก่อนนะครับเล่นไปก่อนนะแล้วก็จะขึ้นมโนทวารวิถีอีกทีนึงคือทวารวิถีคือจะเป็นวิถีแบบนี้อีกทีนะครับแต่ปรากฏว่าคราวนี้ชวนะสิ้นสุด นะที่ขณะที่เจ็ดแล้วไม่มีตถาลัมพนะสืบต่อตกภวังค์เลย เพราะว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องมีตถาลัมพนะเสมอนะจะมีก็ต่อเมื่อพร้อมเพรียงด้วยข้อกำหนดของตถาลัมพนะคือปัจจัยที่จะให้ตถาลัมพนะเกิดถ้าขาดปัจจัยเหล่านั้นไปแม้สักอย่างเดียวตถาลัมพนะก็ไม่เกิดถ้าไม่เกิดแล้วจะเกิดอะไรก็ตกภวังค์เลยไง นะเพราะฉะนั้นภวังค์ก็ต้องอยู่ระหว่างชวนะ คือชวนะดวงที่เจ็ดกับ มโนทวาราวชนะนี่จะขึ้นวิธีใหม่อีกทีหนึ่ง นะนี่แหละที่เราบอกว่าภวังค์อยู่ระหว่างชวนะกับอาวัชนะอาวัชนะในที่นี้คือมโนทวาราวชนะ อย่าลืมว่าสัญลักษณ์นอหนูทอธงอะไรที่ว่าเนี่ยก็คือตัดให้ภวังค์ด้วยกันทั้งนั้นนะครับ
อาจารย์คะ เมื่อกี้อาจารย์บอก ภวังค์ที่อยู่ระหว่างปฏิสนธิกับปฏิสนธิมี15หรือว่า16ขณะ
ครับ
แล้วมี15ขณะที่เป็นวิถีของ
อ๋อเป็นไป15 16ขณะท่านก็ว่าไว้เป็นประมาณนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องตายตัวเป็นอย่างนั้น นะแล้วค่อยขึ้นวิถีว่างั้นคือรวมทั้งอันนี้ด้วยนะ ทั้งที่เป็น ภวังคจรณะทั้งที่เป็นภวังคปัจเฉทะด้วย
เดี๋ยวต้องนับตามปกติจะต้องนับตาม17ใช่ไหมคะ จาก17
จากหลังจากปฏิสนธิแล้วนะครับนับมาเรื่อยนะครับ นะจิตถึงตถารมณะ ถึงภวังคุปเจทะตัวนี้นะครับประมาณนับได้ประมาณ15-16 ขณะ นะ
ได้ทั้งสองกรณี
ได้ครับได้
บางอาจารย์ท่านบอก16ขณะ
15-16คือว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะตายตัว15ว่าต้อง15หรือว่าต้อง16นะครับมันก็มีแต่การประมาณของพวกนี้นะครับมันจะเป็นของตายตัวได้ยังไงพี่เล็ก <laughs> นะ แล้วก็ขึ้นวิถีนะครับคราวนี้ภวังค์ก็กลายเป็นว่าอยู่ระหว่างชวนะ กับ อะไรอาวัจนะคือมโนทวาราวัจนะนี่ในกรณีที่ วิถีก่อนหน้าที่ดับไปไม่มีตถาลัมปนะนะครับ อยู่ระหว่างตถาลัมปนะจิตกับอาวัจนะจิตก็ได้อีกนะครับ คือยังไง อ้าวก็อันนี้แหละนะตามตัวเลยตถาลัมปนะดวงที่สองดับไปนะครับถัดไปก็เป็นภวังค์ นะภวังค์ก็เป็นไปอีกจนกว่าจะเกิดวิถีจิตซึ่งเริ่มด้วยมโนทวาราวัจนะอีกเพราะฉะนั้นภวังค์อีกฐานหนึ่งก็อยู่ต้องอยู่ระหว่างตถาลัมปนะ คือตถาลัมปนะดวงที่สองกับ อาวัจนะคือมโนทวาราวัจนะ อยู่ระหว่างโวทัพพนจิตกับอาวัจนะจิต นะ ทำไงคราวนี้ อยู่ระหว่างโวทัพพนจิต กับอาวัจนะจิต แล้วทำไมอย่างเงี้ย เป็นไปได้ไหม อยู่ระหว่างโวทัพพนจิตกับอาวัจนะจิต มีกับได้กับได้ มันมีบางวิถียังไม่ได้เขียนอันนี้ เป็นไปในกรณีที่อารมณ์มีอายุน้อยเสียเหลือเกิน นะล่วงไปพร้อมกับอตีตภวังค์เยอะแยะไปหมดจึงจะมาถึงโคลงทวาร เป็นปัจจัยให้เกิดภวังค์ไหวขึ้นมานะครับนี่ลำบากเรายังไม่ได้เรียนวิเรื่องวิถีจิต นะปัญจทวาราวจนะ จักขวิญญาณเป็นต้นสัมปติชนะสันติรนะเล่นไปแล้วนะครับ พอมาถึงโวทัพนะแม้มีอายุของอารมณ์เหลือเป็นปัจจัย นะ ให้ชวนะ ได้เล่นไปบ้างแต่มันไม่ครบเจ็ด นะไม่ครบเจ็ดชวนะก็จะไม่เกิดเลย และอะไรจะเกิด นะก็ได้แต่ ปรากฏความพยายามของโวทัพนะ นะพยายามถึง3 ครั้งในอันที่จะให้ชวนะเล่นไป นะครับแต่ชวนะก็ไม่อาจจะเล่นไปในอารมณ์นั้นได้ เพราะข้อกำหนดของชวนะนะ <coughs> ก็เนื่องอยู่กับอารมณ์ด้วย ว่าอารมณ์นั้นมีอายุเหลือเพียงพอที่จะให้เล่นไป7 วาระนี่ว่าตามปกติไม่ใช่ในเวลาใกล้ตายเวลาสลบอะไรทำนองนั้นนะครับจะต้องเล่นไป7 วาระเมื่อไม่ครบ7ก็ไม่เล่นเลย นะปรากฏแต่ความพยายามของโวทัพนะว่าพยายามจะ3 ครั้งนะ จะให้ชวนะเล่นไป แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะพยายามสิ้น3 ครั้งแล้วก็ตกภวังค์ คราวนี้ภวังค์จะอยู่ระหว่างโวทัพนะ กับอะไร เมื่อตะกี้ต้องว่ากับอะไร กับอาวัชนะกับอาวัชนะก็คือมาขึ้นวิถีใหม่ไง นะครับ เป็นปัญจทวาราวัชนะทางปัญจทวารก็ได้อาวัชนะนั้นไม่ได้ระบุนะว่าเป็นปัญจทวาราวัชนะหรือมโนทวาราวัชนะเพราะก่อนหน้านี้มันจะเป็นภวังค์หมด หรือว่าจะเป็น มโนทวาราวัชนะทางมโนทวารนั้นก็ได้นะครับ คือว่าโวฏฐัพพนะสิ้นสุดลงแล้วภวังค์ก็เป็นไป นะ แล้วก็เกิดขึ้นวิถีอีกนะครับ ทางตาทางหูเป็นต้นนะครับก็เกิดอตีตภวังค์ภวังคจรณะภวังคุปเตทะปัญจทวาราวัชนะเพราะฉะนั้นจะ ภวังค์ก็อยู่ระหว่างโวฏฐัพพนะกับอาวัชนะคือปัญจทวาราวัชนะ หรือไม่ มาขึ้นวิถีทางมโนทวารโวฏฐัพพนะสิ้นสุดลงแล้วภวังค์ก็เป็นไป นะ จนกระทั่งไหวแล้วก็ ขึ้นทางมโนทวารคือมโนทวาราวัชนะเกิดขึ้นปลารภอารมณ์ นะตกลงภวังค์ก็อยู่ระหว่าง โวฏฐัพพนะกับอาวัชนะก็ได้ อยู่ระหว่างชวนะกับจุติก็ได้ครับ นะในบางกรณีพอจุติจิตเกิดขึ้นแล้วนะครับ ดับไปนะครับ ไม่ใช่จุติจิตเกิดขึ้นแล้วชวนะสิ้นสุดแล้วนะครับ ตกภวังค์ก่อนนะครับแล้วถึงจะปรากฏจุตินะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องชวนะสิ้นสุดหรือว่าตถาลัมพนะสิ้นสุดและเกิดจุติ บางที่ชวนะสิ้นสุด นะยังไม่มีจุติตกภวังค์ก่อนหรือตถาลัมพนะสิ้นสุดยังไม่จุติ ตกภวังค์ก่อนแล้วถึงจะมีจุติ นะ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาส เป็นอีกฐานหนึ่งนะครับของภวังค์ว่าอยู่ระหว่างชวนะจิตกับจุติคืออยู่ระหว่างชวนะจิตดวงที่ห้านะเพราะในมรณาสันนวิถีนี่เล่นไปแค่ห้ากันนะ คือดวงสุดท้ายในวิถีนั้นนะครับตกภวังค์ นะครับ นั่นแหละนะเลิกจุติเพราะฉะนั้นภวังค์ก็ต้องอยู่ระหว่างชวนะกับจุติไป ในการบางคราวว่างั้นนะครับและระหว่างตถาลัมพนะจิตกับจุติจิตนะ เกิดเป็นวิถีที่มีตถาลัมพนะนะชวนะเล่นไปห้าขณะมีตถาลัมพนะตามมาอีกสองนะครับ พอตถาลัมพนะจิตดวงที่สองเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตกภวังค์ก่อนเหมือนกันแล้วก็เกิดจุติคราวนี้ภวังค์ก็จะต้องอยู่ระหว่างตถาลัมพนะกับจุติไป ในฐานแห่งภวังค์อะไรมีเยอะมีตั้งหกนะครับ อันนี้ท่านที่ฟังไม่ทันหรือฟังไม่ค่อยจะเข้าใจไม่ต้องเป็นห่วงนะ พอท่านไปเรียนเรื่องวิถีจิตเองจิตนะครับบางทีไม่ต้องดูตำราก็หาของตัวเองได้เลย ว่าอะไรอยู่ที่ตรงไหนยังไงนะครับ ฐานแห่งอาวัชนะทั้งสองชื่อว่าอาวัชนะฐาน ทั้งสองก็คือปัญจทวาราวัชนะกับมโนทวาราวัชนะ ได้แก่ตำแหน่งที่ตั้งลงอันอยู่ระหว่างภวังคจิตกับปัญจวิญญาณเห็นไหม ในปัญจทวาราวัชนะตัวนี้อยู่ระหว่างภวังคจิตที่เราเรียกว่าตถารัมปนะ นะ ภวังคุปเฉทะ กับ ปัญจวิญญาณ นะ ถัดจากปัญจทวาราวัชนะไปก็เป็นปัญจวิญญาณมีจักขุวิญญาณเป็นต้น จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณห้าดวงก็เรียกว่าปัญจวิญญาณเพราะฉะนั้นปัญจทวาราวัชนะจึงอยู่ระหว่างภวังค์กับ ปัญจวิญญาณ นะ และอยู่ระหว่างภวังคจิตกับชวนะ นะ ภวังคจิตกับชวนะเป็นยังไง นี่วิถีทางมโนทวารเอง มโนทวาราวัชนะนั่นเองนะครับ นะอยู่ระหว่างตถารัมมณะ นะที่ดับไปก่อนหน้าตน นะกับชวนะ ที่ติดตามตนหลังจากที่ตนดับไปคือชวนะดวงที่หนึ่งนะครับ จะปัญจทวาราวัชนะหรือมโนทวาราวัชนะก็ตามต่างก็ทำอาวัชนะกิจด้วยกันท่านก็เลยเรียกว่าอาวัชนะ นะอย่างเดียว ฐานแห่งอาวัชนะก็เรียกว่าอาวัชนะฐานไป ฐานแห่งปัญจวิญญาณปัญจวิญญาณ ตรงไหนนี่ แต่ว่าผม เขียนเฉพาะจักขุวิญญาณขอให้ทราบว่าถ้าเป็นทางหูเป็นต้นก็เป็นโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณไปรวมแล้วห้าดวงนะ ฐานที่ตั้งลงแห่งวิญญาณห้าดวงก็เรียกว่าปัญจวิญญาณฐานไปนะครับ นะไอ้ที่สั่นๆนั่นนะจุดแดงๆสั่นๆนั่นนะไม่ใช่ผมแกล้งทำนะมันมือมันสั่น นะไม่ใช่แกล้งให้ท่านปวดตาเล่นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ได้แก่ตำแหน่งที่ตั้งลงอันอยู่ระหว่างปัญจทวาราวัจนจิตนี่ชัดอยู่แล้วนะครับที่เกิดต่อนะก่อนหน้าตน นะ กับสัมปติชนะจิตนี่เห็นไหมครับพอวิญญาณห้าดับไปแล้วไอ้ที่ตามมาก็คือสัมปติชนะจิตเพราะฉะนั้นวิญญาณห้าจึงฐานแห่งวิญญาณห้าจึงอยู่ระหว่างปัญจทวาราวัจนจิตกับสัมปติชนะจิต ฐานแห่งสันติรณจิตชื่อว่าสันติรณฐานพวกนี้ง่ายทั้งนั้นนะ โดยกำได้แก่ตำแหน่งที่ตั้งลงอันอยู่ระหว่างสัมปติชนะจิตที่เกิด ขึ้นดับไปก่อนหน้าตน กับโวทัพนจิตนี่ไงนะครับ ที่เกิดตามมาฐานแห่งโวทัพนจิต ไล่ไปเลยนะ ชื่อว่าโวทัพนฐานได้แก่ตำแหน่งที่ตั้งลงอันอยู่ในระหว่างสันติรณจิต ที่ดับไปก่อนหน้าตนกับชวนะจิตดวงที่หนึ่ง และระหว่างสันติรณจิตกับภวังคจิต นะ นี่ไอ้วิถีที่ เดี๋ยวก่อนถูกแล้ว นะวิถีที่มีอารมณ์อายุน้อยยิ่งก็เรียกว่า ปริตตารมณ์นะครับ ปริตตารมณ์วิถี ไม่ถึงกับยิ่งหรอกนะครับ อารมณ์วิถีที่มีอารมณ์นิดหน่อยนะ เห็นไหมครับโอตมนะสามขณะนี้อยู่ระหว่างสันติรณะ ที่ดับไปก่อนหน้าโอตมนะดวงแรกและก็อยู่ เรากับภวังค์ที่อยู่ถัดไปจากโวตมนะที่สาม นะขณะที่สาม เพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าอยู่ระหว่างสันติรณะกับภวังค์นะ รวมสองแห่งฐานแห่งชวนะจิตอีก ได้แก่ตำแหน่งที่ตั้งลงอันอยู่ระหว่างโวทัพนะจิตกับตถารมณจิตนะทางปัญจทวารเห็นไหมโวทัพนะเกิดขึ้นดับไปชวนะเลื่อนไปถึงเจ็ดขณะแล้วเกิดตถารมณะ เพราะฉะนั้นจึงอยู่ระหว่างโวทัพนะกับตถารมณะ ก็อยู่ระหว่างโวทัพนะกับ ภวังค์ เดี๋ยวก่อนนี้พูดอะไรตถาลัมปนะฐานนี่นะ ตถาลัมปนะฐานไม่ใช่ชวนะฐาน นะครับชวนะเล่นไปจนสิ้นสุดแล้วนะ มีตถาลัมปนะติดตามมาสองขณะลงภวังค์เพราะฉะนั้นตถาลัมปนะฐานก็ต้องอยู่ระหว่างชวนะดวงสุดท้ายกับ ภวังค์นะ และระหว่างชวนะจิตกับจุตินะ เอา วิถีจุติก็ไม่ได้เขียนนะครับ พอภวังค์ดวงที่สองตถาลัมปนะดวงที่สองสิ้นสุดไป นะครับ บางคนมีจุติตามมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตถาลัมปนะก็ต้องอยู่ระหว่างชวนะกับจุติ นะ ฐานแห่งจุติจิตชื่อว่าจุติฐาน นะ ได้แก่ตำแหน่งที่ตั้งลงอันอยู่ระหว่างชวนะจิตกับปฏิสนธิจิตนะคือว่าพอชวนะ สิ้นสุดลงแล้วนะก็เกิดจุติทันทีนะครับ ถัดไป ก็เป็นปฏิสนธินะเพราะฉะนั้นระหว่างชวนะจิตกับปฏิสนธิก็ได้อยู่ระหว่างตถาลัมมณจิตกับปฏิสนธิก็ได้คือว่า พอชวนะสิ้นสุดลงนะยังไม่มีจุติ มีตถาลัมมณะตามมาอีกสองขณะ ดับไปแล้วจึงเกิดจุติเพราะฉะนั้นจุตินั้นก็ต้องอยู่ระหว่างตถาลัมมณะกับปฏิสนธิไป และในระหว่างภวังคจิต กับปฏิสนธิจิตนะ คือว่า จะมีตถาลัมมณะหรือไม่มีไม่สำคัญเพียงแต่ว่าชวนะสิ้นสุดลงหรือตถาลัมพนะสิ้นสุดลงยังไม่มีจุติทันทีนะครับเป็นภวังค์ก่อนบางกรณีนะครับ บางครั้ง สำหรับบางคน นะเพราะฉะนั้น จุติจิตก็จะต้องกลายเป็นว่าอยู่ระหว่างภวังค์กับปฏิสนธิ นะในภพตัดไปรวมแล้วสามแห่งสะนี้เลยให้โล่งอกไปที <laughs> ไม่สนุกเลยเรื่องทาน
อาจารย์คะขออนุญาตค่ะ
ครับ
ผมปฏิสนธินะคะ
ฐานปฏิสนธิ
ธรรมดาตั้งไปแต่ทวารเนี่ยนะคะ
ครับผม
มีตัวอะไรมาอารมณ์มากระทบทำให้ภวังค์ไหวขึ้นวิถีใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าพอปฏิสนธิปุ๊บภวังค์มาแล้วขึ้นวิถีทางมโนทวารที่ว่าเป็นภวตัณหา
โอ้
อะไรมันทำให้ภวังค์ไหวขึ้นวิถีแล้วถึงจะ
ก็มโนทวาราวัชนะจิตนะสินะครับคือว่าภวังค์เนี่ยพร้อมที่จะไหวอยู่แล้ว นะ บางทีก็ไหวไปเฉยๆแล้วก็ไม่ขึ้นวิถี บางทีไหวแล้วก็มโนทวาราวัชนะก็ไปปรารภ เรื่องนี้มีคนถามหลายคน นะ ว่าอยู่ดีๆภวังค์มันไหวได้ยังไง มันน่าจะมีอาวัชนะไปปรารภอารมณ์ซะก่อนและเป็นเหตุให้ภวังค์ไหว นะครับไอ้นี้ปรากฏเราไหวเสียก่อนที่จะก่อนจะไป ปรารภอารมณ์มันพิลึก <laughs> นะ มันเป็นอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่าจิตตนิยามเรื่องแบบนี้นะครับคือว่า อาวัชนะเนี่ยคอยเกิดอยู่เสมอไม่ได้โอกาสแต่เวลาจะเกิดภวังค์ต้องไหวซะก่อน นะ อะไรทำให้ภวังค์ไหว นะอารมณ์ที่สั่งสมแล้วนั่นแหละทำให้ภวังค์ไหว อารมณ์ที่คุ้นเคย แต่ว่าพอหวังไหวครั้งสุดท้ายตัดกระแสภวังค์ขาดมโนทวาราวัชนะ เกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องปรารภอารมณ์ที่ทำให้ภวังค์ไหว ไปปรารภอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ นะครับ ตกลงที่อารมณ์ที่เราสั่งสมที่เราคุ้นเคยคอยแต่จะทำภวังค์ของเราให้ไหวอยู่ตลอดเวลา นะบางทีก็เป็นปัจจัยให้เกิดอาวัชนะบางทีก็ไม่เป็นปัจจัยนี่พูดถึงทางมโนทวารนะ แต่ทางปัญจทวารง่ายนะครับทางมโนทวารเนี่ยไม่มีอารมณ์มากระทบประสาท แต่ก็ภวังค์ก็ไหว นะครับ ทั้งที่ไม่มีอารมณ์มากระทบประสาทตาประสาทหูอะไรแต่ประการใดนึกทางใจล้วนๆนะ <coughs> ภวังค์ไหวไหวไปเพราะอะไรนี่แหละ นะครับ ไอ้อารมณ์เยอะแยะมากมายที่เราสั่งสมไว้คำว่าสั่งสมในที่นี้อย่า เป็นเพียงโวหาร นะ อย่าเข้าใจว่าเก็บอารมณ์ยัดเข้าไปในใจนะ ในภวังค์อะไรทำนองนั้นนะครับ ภวังค์นั้นทำความคุ้นเคยกับอารมณ์ก็ไว้มากมายก็เลยเรียกว่าสั่งสม นะอารมณ์ที่คุ้นเคยนั่นแหละนะครับ เรียกว่าสั่งสมทำคอยทำให้ภวังค์ไหว พอ ไหวบางคราวก็เป็นปัจจัยอาวัชนะเกิดขึ้นมาปรารภอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ วิถีจิตทั้งหมดก็เล่นไป นะ ไหวบางคราวก็ไม่ได้เป็นปัจจัยให้เกิด อะไรนะ วิถีจิตอะไรแต่ประการใดนะครับ สำหรับมโนทวาร ต่างจาก ปัญจทวาร นะเกี่ยวกับว่าภวังค์คอยไหวหยุดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ตกไปเฉยๆแล้วก็คอยไหวแล้วตกอีกแล้วไหวอีกแล้วเป็นปัจจัยแก่วิถี นะแต่ว่าทางปัญจทวารไม่ใช่อย่างนั้น อารมณ์มากระทบประสาทก่อน นะ ถึงของประสาทนั่นเป็นปัจจัยให้ภวังค์ไหวมันชัดว่าไม่มีการเจอกันซะก่อนนะครับว่าอารมณ์ภายนอกมาเจอกับประสาทภายใน นะกระทบกระเทือนซะจนกระทั่งว่าภวังค์ไหวซึ่งพอจะพูดได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยวิถีจิตเป็นไปต่อไปนะครับ อันนี้อธิบายง่ายแต่ทางมโนทวารอธิบายยากเพราะไม่มีการกระทบอะไร อยู่ดีๆไว้ได้ยังไงนะครับ
หวานนะคะ
ไหนฮะ
ทำนองคล้ายๆแบบเบาหวาน หลับ
ฝันก็มโนทวารอยู่แล้วถ้าเอาวิถีฝันมาเป็นอุปมาก็มันก็ชัดขึ้นนะครับทำนองนั้น นะ <coughs> จิตคนเราภวังค์คนเราคอยไหวอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่ไม่มีอารมณ์ ภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสเป็นต้นมากระทบประสาทก็ตามนะครับนั้นด้วยอำนาจของความคุ้นเคย นะ ถ้าหากว่าจิตของเราเป็นห้องเป็นหับนะครับ โอ้ไม่อาจจะ ใส่อะไรเข้าไปได้พอนะต่อให้ขยายกว้างออกไป นะ นับจำนวนโยชน์ไม่ได้ นะยาวออกไปนับจำนวนโยชน์ไม่ได้สูงก็เหมือนกัน นะ แต่หากว่าไอ้อารมณ์ที่เคยรู้ นะกำลังรู้และจักรู้นะเป็นวัตถุข้าวของเอามาใส่แล้ว <laughs> ไม่มีที่จะใส่เอาจริงๆนะ <coughs> นะเรารู้มามากมาย นะเห็นภาพมามากได้ยินเสียงมามากซะจนกระทั่ง อะไรนะครับ ไม่อาจจะพลากจากอารมณ์เหล่านั้นได้ นะครับ ต้องถ้าจะพลากจากอารมณ์นั้นมีอย่างเดียวเท่านั้นต้องเห็นโทษของอารมณ์ นะครับ เราไม่เคยเห็นโทษเคยเล็งเห็นแต่คุณ ก็ปรารถนาที่จะเจออีกอยู่อย่างนี้เรื่อยไป คนที่เขาจะพลากจากอารมณ์ พวกนี้ได้มีอย่างเดียวเท่านั้นต้องเห็นโทษ ด้วยการเจริญภาวนา นะครับ เห็นโทษก็คือเห็นความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วเราจะเกิดความเบื่อหน่ายใคร่จะพ้น นะ ถ้าอบรมได้เต็มที่จริงๆอ่ะมันพ้นได้นะพละจากอารมณ์นั้นได้ นะโดยการที่องค์มรรคแปด ประชุมพร้อมเพรียงกัน นะทำให้จิตพละจากอารมณ์เหล่านั้น ไปคว้าเอาอารมณ์อื่น แทนขึ้นชื่อว่าจิตต้องมีอารมณ์ ละจากอารมณ์หนึ่งก็ต้องไปคว้าเอาอีกอารมณ์หนึ่ง อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ไม่เอาหมดเลย นะเพราะเล็งเห็นอยู่แต่โทษ ก็พละออกไปได้หมดนะครับแล้วจะไปเอาอะไรเป็นอารมณ์ตอนนั้น เอาพระนิพพานเป็นอารมณ์เห็นไหม <coughs> นะครับ เนี่ยก็พูดมาถึงนิพพานแล้วพูดต่อทำไมมันก็ อะไรมาอะไรมาสิ้นสุดที่พระนิพพานแล้วก็หยุดนะครับ นะวัน เดี๋ยวพักกัน10 นาที15 นาที